โอเค ครับสวัสดีครับนี่จะมาครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อม แอร์ HAIER นะครับมีปัญหาลูกค้าแจ้งเปิด คอยล์เย็นทำงานคอยล์ร้อนทำเปิดเบรกเกอร์แล้วคอยล์ร้อนทำงานเลยนะครับคอยล์เย็นยังไม่ได้เปิดใช่ไหมฮะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวมาดูอาการเดี๋ยวมาดูรุ่นก่อนนะครับ เป็นรุ่นนี้แล้วกันใช้ลูกค้าใช้มา7 ปีแล้วนะครับ HAIER นะครับรุ่นก็ HSU-13CEK03T นะครับ รบกวนเจ้าของเปิดเลยครับ ตอนนี้ปิดเบรกเกอร์อยู่นะครับ ตอนนี้เปิดนะครับ ไฟติดแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับไปนะครับ
นี่ครับ เปิดนี่ก่อนนะ
อ๋อยังไม่ต้องเปิดครับ โอเคตอนนี้ก็ดู ฟังเสียงนะครับ อ๋อเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับเดี๋ยวจับวัดกระแสดูนะครับ ทำงานจริงครับ แกะตรงนี้นะครับวัดแรงไฟดูนะครับ โอเคแกะฝาออกมาจะมี terminal นะครับ LN นี่นะครับ วัดตรง LN เลยนะครับตรงนี้จะเป็นขาออกนะครับ จ่ายที่230 โวลต์นะ วานเจ้าของเปิดแอร์นะครับเปิดตรงคอยล์เย็นครับ โอเคตรงนี้เปิดนะครับจะขึ้นอุณหภูมินะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ โอเคแสดงว่ามีปัญหาที่คำสั่งครับรุ่นนี้เนี่ยสั่งจากคอยล์เย็นนะครับ กดปิดครับ ก็คือตัวแอร์ปิดเปิดได้นะครับแต่ว่าตัวคำสั่ง อาจจะเป็นที่ตัวชุดรีเลย์นะครับ แล้วก็จะทำให้แอร์เป็นน้ำแข็ง ขึ้นน้ำแข็งตรง คอยล์นะครับ โอเครบกวนปิดเบรกเกอร์เลยครับเดี๋ยวช่างขอแกะ
ครับได้
หรือดูที่แผงบอร์ดเลยนะครับการนี้ โอเคครับตอนนี้มาแกะบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้มอเตอร์เป็น AC แน่นอนนะครับ ลมก็2ไมโครนะครับ450 โวลต์นะครับ ตัวรีเลย์ก็อยู่นี่นะครับ ก็เป็นการยืนยันตอนนี้ก็ลองจับกระแสดูนะครับแล้วก็เช็คไฟด้วย ที่ต่อไว้นะครับ เมนนี่เข้าลายสีน้ำตาลนี่นะครับ จะมีหม้อแปลง N ก็นี่สีน้ำเงินสีฟ้านี่นะฮะ วันเจ้าของเปิดเบรกเกอร์อีกทีครับ
ครับผม
เมื่อกี้จับกระแสไม่ได้ครับสายไฟเขาสนิทมากสั้นมาก โอเคนี่ครับ เบรกเกอร์เราทำเลยนะครับ นี่นะครับ 3-4 แอมป์นะครับ เช็คลายนิดนึงนะครับ เช็คลาย neutral นิดนึงครับไฟ neutral ถูกไหมนะครับ โอเคลายถูกนะฮะพอเห็นนะสีแดงๆ L ถูก N ถูกนะครับ กันเหนียว โอเค รบกวนปิดเลยครับ นี่ต้องดูรีเลย์นะครับ ปิดไฟก่อน นี่ยืนยันว่าต่อจริงนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ถอด ตัวเมนบอร์ดออกมานะครับก็จะเจอรีเลย์ตัวนี้นะฮะ12 โวลต์นะครับ แอมป์ก็20 แอมป์นะครับ พอเห็นแล้วกันครับ จะติดฝุ่นอยู่ แล้วก็ตัวนี้จะมี IC ปรับ speed ความเร็วมอเตอร์นะครับ ไม่ค่อยเห็นนะติดเคลือบอยู่ พอเห็นแล้วเป็น R38 MF เลยนะฮะ แล้วก็จะมี IC regulate รุ่นนี้ใช้หม้อแปลงนะครับ IC regulate CW7805 นะครับ จะมีอะแดปเตอร์ต่อ เข้า bridge rectifier ชุดนี้นะฮะ C filter ก็ 220 ไมโคร 25 โวลต์นะครับ จะไม่ค่อยกลัวเรื่องไฟตกไฟเกินเท่าไหร่นะครับ เพราะใช้เป็นหม้อแปลง ตัวนี้อึด เรื่องคืออึดนะครับ เดี๋ยวจะมาดูอะไรกันนะครับ โอเคมีหม้อแปลงอยู่นี่ หม้อแปลงจะอยู่ด้านในนะครับ พอเห็นแล้วกันเบอร์นั้นแหละครับ โอเคเดี๋ยวดูอะไรกัน โอเคตอนนี้ขึ้นมาก็ดูอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่กว่าเดิมนะฮะ25 แอมป์นะตอนนี้ ยี่ห้อเดียวกัน เป๊ะตรงเป๊ะนะฮะแต่แอมป์มากกว่า เดี๋ยวก็จะทำการบักกีเปลี่ยนเลยนะครับ หรือวัดเช็คคอยก็ได้นะว่าคอยขาดไหมนะครับ แต่อาการนี้ส่วนมากคอยจะไม่ขาดนะฮะ ตั้งคูณ10ก็ได้หรือคูณ1ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์คอยอยู่นะครับ แต่อาการนี้ไม่เกี่ยวคอยนะจะคล่อมไดโอดอยู่ตรงนี้นะฮะ วัดต้องขึ้นนะครับโอห์ม ตัวนี้อาจจะขึ้นไดโอดนะฮะสลับด้านดูนะครับ เพราะอาการนี้มันติดตลอดนะครับ นี่นะฮะ ขึ้นทั้งสองข้างนะข้างหนึ่งขึ้นไดโอดข้างหนึ่งข้างขึ้นโอห์มนะครับก็ประมาณ150 โอห์มนะตอนนี้ โอเคใช่ไหมก็เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ
หนึ่ง
ครับ โอเคดูสัญลักษณ์คอยนะขาหนึ่งขาสองเป็นคอยนะครับ ขาสี่นี่เป็น NO นะครับขาสาม common นะครับ วางให้ถูกฝั่งแล้วกัน ฝั่งคอยก็คอยนะครับ แต่ขาบังคับอยู่แล้วนะครับไม่น่าใส่ผิดฝั่งนะครับ โอเคเดี๋ยวปักกีแป๊บนึงครับ โอเคนี่ก็ประกอบปักกีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ใส่ test ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฝุ่นหน่อยเดี๋ยวพี่เขาจะล้างแอร์อีกทีนะครับ เดี๋ยวขอเสียบสายเราเปิด test ดูอีกทีนะครับ โอเคเสียบเข้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้เผื่อต้องใช้ ไอ้นี่ AC เข้าหม้อแปลงนะหม้อแปลงเข้านี่นะครับ ไฟเข้าลาย สีขาวเป็น L ไฟจ่ายคอมเพรสเซอร์นะครับ โอเค โอเคครับรบกวนเจ้าของเปิดเบรกเกอร์เลยครับ
ครับผม เปิดแล้วครับ
เปิดแล้วนะครับ ผ่านอะไรป่ะ
กดรีโมทนะครับ
เดี๋ยวนะ สายไฟ AC ลองกดรีโมทครับ ปกติมันต้องปิ๊บๆนะ
ไม่ติดครับ
สลับด้านเหรอ ไปนะ ฮะโอเคมีปัญหานิดหน่อยครับขานี้นะครับมันไม่มีล็อกนะครับ เมื่อกี้เอียงไปเสียบสาย AC จุดนี้นะครับ ที่เลี้ยงหม้อแปลงนะครับ ปกติเปิดแล้วมันจะมีมอเตอร์สวิงต้องสวิง เปิดเลยครับ
ครับผม
ไฟจะติดขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็มอเตอร์สวิงมันจะสวิงนะครับ ตามหลัก
โอเค
ของรุ่นนี้ โอเคตอนนี้จับกระแสไม่ขึ้นนะครับ คอมไม่ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ ไฟดับไปแล้วโอเค เอาละรบกวนเจ้าของเปิดเลยครับ
ครับผม
อันนี้ก็ลอยอย่างนี้กันโอเค ดูตรงกระแสนะครับไม่มีไฟนะครับ ไม่มีแอมไม่ขึ้นนะครับโอเคทำงานแล้วนะครับ25 องศา โอเคพัดลมหมุนนะครับ ลองปิดนะครับ
ครับผม
ปิดรีโมทครับ โอเค กระแสไม่วิ่งแล้วนะครับ
อืมลองดู
พัดลมก็จะเริ่มหยุดหมุนนะครับ เอาพัดลมอย่างนี้อยู่ ดับแล้วนะ เนี่ยพัดลมยังหมุนนะ อ๋อสักพักโอเคพัดลมต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่าต้องรอมันเป่าให้
อ๋อ
โอเคดับแล้ว
ต้องรอเป่าแห้งแล้วค่อยหยุดนะครับไม่ใช่หยุดเลยนะพัดลม ต้องรอปิดฝาสักพัก โอเคลองเปิดอีกทีครับ
อืม
โอเค ผ่านแล้วล่ะ เอาละครับใช้ได้แล้ว ระวังเรื่องเสียบซ็อกเก็ตนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายซ็อกเก็ตไว้ให้เผื่อใครต้องใช้นะครับ เวลาถอดเสียบระวังด้วยตรงนี้นะครับมันไม่มีตัวล็อกนะครับ ก็คือบางทีถ้าเสียบเอียงมันจะลงแค่ขาเดียวเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เปิดรอบสองนี้ต้องรอหน่วงนานหน่อยนะครับ ก็ยังไม่ทำงานนะกระแสดูกระแสแอมป์เอาแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้วัดโวลต์ โอเคครับยังไงช่วยกดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมผลงาน โอเค คร่าวๆนะครับ